ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระพิมพ์สุโขทัยนะครับ พิมพ์ใหญ่สุโขทัยเอามาลงให้กับ FC ได้ประดับรับชมนะครับ พระพิมพ์นี้ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับ แกะแม่พิมพ์มาถวายนะครับ พระนี้ก็ปลุกเสกในปีพ.ศ. 2414 นะครับ ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของเนื้อนะครับ ก็มีข้าวสุกกล้วยเน้นกล้วยนะครับ แล้วก็ส่วนผสมของมีปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มีเกสรดอกบัวทั้ง5นะครับ แล้วก็มีว่านนะครับ ว่านแล้วก็มีเกสร108ของน้ำผึ้งนะครับ ของรวงผึ้งนะครับ ส่วนผสมนะครับ ก็มีผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ มีน้ำมันตังอิ้วนะครับ มีแร่ธาตุกายสิทธิ์เศษผ้าแต่กำแพงนะครับ ส่วนผสมของพระแล้วก็มีว่ามีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วท่านก็ได้มาคลุกมาเคล้ามาตำมาผสมนะครับ แล้วก็เอามาผสมนะครับ ลงในเนื้อพระนะครับ แล้วก็เอามากดลงบล็อกแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ไปผึ่ง แล้วก็มาคลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยบจันอีกทีนะครับ แล้วก็มีการทาด้วยรักน้ำเกี้ยงนะครับ ผสมนะครับ เราจึงทำให้พระออกมาสวยงามนะครับ พระนี้สวยงามมากนะครับ จัดว่าสวยงามมากครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับ หน้าเสี้ยมนะครับ คือหน้าเหลี่ยมหน้าสามเหลี่ยมไอสี่เหลี่ยมขาวหลามตัดนะครับ ดูคล้ายๆครับนะครับเรียกว่าพระพิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ เป็นช่างกำแพงเพชรนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาลงขยายให้ดูนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อนิยมครับเขาเรียกเนื้อเหลืองหอระดานครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านหอระดานครับคลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยบจันด้วยนะครับ ครับสวยงามครับดูครับนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์มีอกร่องนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์สุโขทัยนะครับ พิมพ์เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยมที่สวยงามมากครับนะครับ เป็นพิมพ์ที่มีราคานะครับ ดูด้านหลังครับเขาจะเป็นคลื่นๆไหมครับเห็นครับ เป็นคลื่นๆลักษณะของพระยุคปลายสร้าง 2414 นะครับ ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีนะครับ พระนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ คือเตรียมเข้าพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็เตรียมเข้าไปประกวดนะครับ ไปเช็คนะครับ สแกนนะครับ แล้วก็ไปประกวดนะครับ เราก็ได้นำใบรับรอง แต่พระนี้ได้ผ่านใบรับรองหมดทุกองค์แล้วนะครับ แต่เราก็จะเอาไปอีกทีครับ ก็คือจะไปของทางสายอาจารย์โจ๊กอีกทีครับนะครับ เพราะว่าสแกนเครื่องดูไปตรวจสอบเครื่องดูธาตุนะครับ คือค่าตรวจก็ 3,500 แล้วก็ไปเข้าประกวดเงินเข้ามูลนิธิก็ 1,000 บาทนะครับพวกเราก็จะไปนะครับ ถ้าตอนนี้เรารวบรวมก็ตอนนี้ก็ต้องหมั่นหาเงินครับ ค้าขายหาเงินนะครับ ก็จะได้ มีเพราะว่าคนมาเที่ยวในบ้านหอศิลป์ก็จะได้ มีความมั่นใจครับว่าพระนี้ได้ผ่านการประกวดมีออกใบรับรอง ISO นะครับใช่ไหมครับเขาพูดไม่ก็ถูกนะครับชาวบ้านนะครับ ผ่าน ISO นะครับคือมีการรับรองนะครับสวยงามครับดูครับดูกรอบเกือบสวยมากครับ นะครับมีหูรันลายนิดๆนะครับ ครับ สวยงามครับดูครับ พระนี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เนื้อแล้วภาพพิมพ์นี้ครับมีหลายวรรณะครับมีหลายสีนะครับมีหลายสีนะครับ สวยงามครับ พระยุคปลายครับ ยุคปลายนะครับ สวยงามมากครับเป็นภาพพิมพ์ที่ตามที่เขา เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับนี่คือพิมพ์สุโขทัย สวยงามครับดูด้านล่างครับ สวยงามมากครับ มวลสารมีเกสร108นะครับมีแล้วก็เกสรดอกบัวทั้ง5นะครับเห็นเป็นจุดๆเลยครับพวกนี้คือว่านครับ ว่านเกสรหมดเลยครับนะครับ จ้ำๆๆพวกนี้ครับมีพวกดำๆพวกนี้ครับเป็นพวกผงถ่านเป็นพวกผงว่านผงดอกไม้ครับพวกนี้ครับผงแห้งนะครับโรยนะครับ สวยงามมากครับ ดูด้านหลังนะครับ คลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยบจันทร์นะครับแล้วก็คลุกด้วยผงว่านหอระดานนะครับผงว่านเหลืองนะครับสวยงามนะครับ ดูครับเม็ดเน่าน้ำว่านพวกส่วนผสมของมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขาวขาวพวกนี้คือขาวขาวพวกนี้คือเป็นเนื้อผ้าแล้วก็เป็นไอแคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับ สวยงามครับองค์นี้ครับจัดว่าพระไม่ผ่านการใช้นะครับพระที่แบบเก็บไว้ดีครับเพื่อ จะเอาไว้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนเกิดมารุ่นได้รู้ศึกษากันครับ สวยงามครับ องค์นี้แทบจะไม่ลงไม่ต้องลงสโคป 1600x เลยครับเพราะว่า เขามีแคลไซต์มีมวลสารเยอะมากครับละเอียดนะครับเพราะมีเกสร108นะครับแล้วก็มีเกสรดอกบัวทั้ง5ด้วยนะครับ แล้วก็มีการเหี่ยวหดเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับคือไม่ต้องลงสโคปเลยครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับนะครับ สวยงามครับ เป็นพระที่สวยงามมากครับ จัดว่าสวยครับ แล้วมีคราบผงกระแกะจันผงแป้งกระแจะจันยังอยู่ครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านข้างครับ โอ้ธรรมชาติมากครับไหมครับ ด้านข้างพระสร้างถ้ามีหลังเป็นขึ้นข้างๆก็จะเป็นขีดๆนะครับ เป็นรอยตัดจะเป็นขีดแบบนี้ครับ นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ สำหรับคนเล่นพระยุคปลายเป็นนะครับก็จะเข้าใจครับนะครับ เนี่ยเศษพระแต่พระกำแพงอยู่ด้านข้างครับ ก็จะมีงอกขึ้นมาตามหลุมๆนะครับไหมครับ ก็จะมีหมดแหละครับงอกขึ้นมาครับลูก ถ้าตัวไหนที่มีหลุมมีบ่อเขาจะงอกขึ้นมาครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือเป็นพระ ที่ผ่านการตรวจสอบนะครับ แล้ว ก็จะเอาไปเข้าประกวดอีกทีนะครับ สวยงามครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับ สวัสดีครับ